บอกแล้วนี่คือ top top นะครับหมายเลขสิบเก้าคุณหนึ่งนะครับแล้วก็หมายเลขหนึ่งคุณจุจาก Red Bull นั่นเองนะครับ มากครับ
ชัยยศครับลีดโอ้สู้ตามมาดูยากครับรันแรก
โอ้โห โอ้โหไม่ได้เห็นช็อตสวยงามโอ้ยนิดเดียวปรบมือได้ครับให้กับคุณหนึ่งนะครับแล้วก็คุณจุด้วยรันแรกสวยงามมาก
ความเป็นเครียด
อันนี้คือช่างกล้องชอบผู้หญิงใส่ใส่แว่นดำหรือยังไงครับอ้าวอีบุงครับ
อีบุญในรันสองแต่ว่าด้วยความที่รันแรกคุณหนึ่งชัยยศได้มาเยอะครับเป็นคุณหนึ่งชัยยศครับ สิบเก้าครับ
Two, one.
เอ สามหนึ่ง ของออกลีดมาก่อนครับ โอ้โหลูกตามโอ้โหหด ดูครับ จากห่างดูพยายามจะชิดครับ โอ้โห วู้ สูสีครับ
ครับเมื่อกี้น้องใหม่นะฮะ
งบทำรถประมาณล้านต้น
จริงเหรอ
ครับ
เฮ้ยแต่ชนะได้หมื่นกว่าบาทเองนะ
อย่าพูดสิ